ไปดูกันที่บอร์ดสปสชนะครับเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเห็นชอบขยายพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายระยะที่สามครับพร้อมจัดสรรงบประมาณรองรับกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทให้ประชาชนเข้าถึงการบริการสาธารณสุขเริ่มพฤษภาคมนี้ครับเรื่องนี้ครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะประธานบอร์ดสปสชประชุมบอร์ดสปสชครั้งแรกนะครับที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวครับแบ่งพื้นที่ดำเนินการ สี่ ระยะในจังหวัดต่างๆนะครับและเห็นชอบจากบอร์ดสปสช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้บอร์ดสปสชเห็นชอบสนับสนุนต่อเนื่องในระยะที่สามครับรวม สามสิบสาม จังหวัดจากเดิมนำร่องระยะที่หนึ่ง สี่ จังหวัดระยะที่สอง แปด จังหวัดพร้อมจัดสรรงบ รองรับการดำเนินงานระยะสามจำนวน สองพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาทเพิ่มจากระยะที่หนึ่งและสองที่กำหนดงบไว้รองรับ สามร้อยหกสิบหก ล้านบาทและ แปดร้อยเจ็ด ล้านบาทด้วยกันนะครับนอกจากนี้บอร์ดสปสช ยังเห็นชอบให้สปสช เสนองบกลางดำเนินการในส่วนของระยะที่สองและสามตามนโยบายต่อเนื่องให้สำรองจ่ายจากกองทุนหลักประกันสุขภาพก่อนเมื่อได้รับงบให้คืนเงินตามกองทุนที่ได้เบิกจ่ายไปแล้วนะครับและเรื่องนี้ครับ ทางเลขาธิการสปสชนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีกล่าวครับว่านโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ในระยะที่หนึ่งและสองมีประชาชนเข้ารับบริการแล้วกว่า สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น คนนะครับหรือกว่า สี่ล้านแปดแสน ครั้งด้วยกันผ่านสายด่วนสปสชและ หนึ่งสามสามศูนย์ ประชาชนส่วนใหญ่ รับรู้นโยบายร้อยละ เจ็ดสิบห้า ถึง แปดสิบสอง นะครับ ส่วนใหญ่พอใจกับนโยบายในภาพรวมร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลดเวลาในการให้บริการหรือรอคอยไม่เกิน สามสิบ นาทีทำให้การเข้าถึงบริการสุขภาพสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ